เฮ้ย เสียงใครกดออดเนี่ย ต้องรีบไปดูแลหรือว่าอาจจะเป็น คู่สมรสของฉันก็ได้ <laughs> ฉันอยากแต่งงานมานานแล้วลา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 อ้าวสวัสดีค่ะเจ้าชาย
สวัสดีจ้า เนี่ย ฉันตามหาคนใส่รองเท้าแบบเนี้ย ใครใส่ได้มั่งที่บ้านมีกี่คนล่ะ
อืมที่บ้านฉันมีฉัน
ไหนลองใส่ดูซิ ถ้าใส่ได้อ่ะ อาจจะได้เป็นราชินีนะ
นี่เลยค่ะ
โอ้ยไม่น่าใช่นะจ๊ะ มีใครอยู่ที่บ้านอีกไหมอ่ะ
อ้าย ไม่มีแล้วค่ะ
อย่างนั้น
โอ๊ย
ต้องขอกลับก่อนแล้วแหละ ที่นี่คงไม่ใช่
โอ๊ย
ราชินี
โอ๊ยเจ็บโ
บ๊ายบาย ฉันจะตามหาต่อไป
อ๊ย
ลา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 
ชมนกชมไม้สวยงามจังเลย มีแต่สิงสารสัตว์ทั้งนั้นเลย
นี่นักสิน
คะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่
ทำอะไรผิดนะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
มา นี่นักสินมา
โอ๊ย โอ๊ย
นี่
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เข้าไปเลย
โอ๊ย อะไรนะนี่มันห้องน้ำฉันไม่ได้ปวดฉี่นะคะ
เข้าไปเลย
โอ๊ยล็อกห้องทำไม เปิดด้วย ใครก็ได้ช่วยที
เรียบร้อยแล้วไปไปกันเถอะเรา
ลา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 เวนเดอร์คิวลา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 เวนเดอร์ฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย ใครอยู่ในบ้านนะใครอยู่ในบ้าน ใครอยู่ในบ้านอีกฮึมอย่างนี้มันโกหกนี่นะ
ลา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 เวนเดอร์ฟ้า
เจ้าชาย เจ้าชายคะ
ว่าไงคะ
ไม่ต้องมา อยู่กับเสียงนี้เลยค่ะ ไม่มีหญิงใดอยู่ในบ้านนี้แล้วนะคะ สงสัย หญิงในบ้านหลังอื่น บ้านข้างเนี้ยนะคะ จะร้องเพลงเสียงดังไปหน่อยเลยดังมาบ้านนี้นะคะ ไม่ต้องยุ่งหรอกค่ะ ไปเถอะค่ะ
ไม่ได้อยากจะเข้า อ้าว เธอนี่เอง
ใช่ ฉันเอง เจ้าชาย
ตามหารองเท้ามาตั้งนานแล้ว
งานเต้นรำนะจ๊ะ แล้วเจ้าไม่ได้ไปงานเต้นรำแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเธอ
ฉันแอบไปค่ะ
หึกล้ายังไง
เดี๋ยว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 ลองก่อนลองรองเท้าก่อนเฮ้ย
ใส่รองเท้าพอดี
ใส่ได้พอดี แต่งงานกัน
คลิปซินเดอเรลล่าสุดป่วนจบลงไปแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หม่อนไหม พิมฝ้ายสุดป่วนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ